สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะ มาทำผัดไทยกันที่บ้านคุณป้าแดงนะคะ คือจะเป็นบ้านเรือนไทย อยู่ที่พัทยานะคะ เปิดประตูก่อนปึ๊บ โอเค มีรับลูกค้ามาพักด้วย เรือนไทยเป็นแบบ ดั้งเดิม มีความ สวยงามสง่างามมากๆนะคะ โหบรรยากาศดีมาก อากาศดีมากๆ อันนี้ก็จะมีเรือนใหญ่เรือนเล็กๆ ขึ้นมาแล้ว โอเค นี่ก็จะเป็น เรือนไทยไม้สักทั้งหลังเลยนะคะ โห โลเคชั่นรอบๆก็จะประกอบไปด้วยเรือนไทยใหญ่หนึ่งหลัง แล้วก็มีเรือนไทยเล็กๆอีก4หลัง แล้วก็มีเรือนเล็กของเรานะคะ เป็นเรือนขนาดกลางอีกหนึ่งหลัง ทีนี้วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน พี่ใหญ่คะ พี่หมีคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
จะทำผัดไทยบนบ้านเรือนไทยค่ะ
อ๋อ ซึ่งเหมาะมากเลย อ๋อ มีการเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อย มาดูกันค่ะ เครื่องผัดไทย มีอะไรบ้างโหมีกุ้ง ตัวใหญ่ๆที่เพิ่งไปช็อปมาจากตลาดบางละมุง แล้วก็มีถั่วงอกนะคะ เต้าหู้ อะไรอ่ะไชโป๊กุ้งแห้ง ไข่ไก่ หอมแดง แล้วก็ถั่ว ส่วนเครื่องต้มยำเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มเมนูกัน ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดไทยภูเก็ตตำรับพ่อแดงค่ะ มีเส้นมีซอสนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ทีนี้มาเริ่มทำผัดไทยกันค่ะ วันนี้เราจะทำผัดไทยที่บ้านเรือนไทยของคุณป้าแดงนะคะ คุณป้าแดงสุดสวยนั่งอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ ทีนี้เราจะเริ่มต้นทำผัดไทยกุ้งสดกันค่ะ เมนูแรก อย่างแรกเลยคือ เอาเส้นแช่ก่อนนะคะ เอาเส้นแช่น้ำ เส้นจะแช่น้ำไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ แล้วเส้นก็จะนิ่ม เราก็มาเริ่มต้น ซอยหอม เริ่มต้นเลยนะคะ เปิดไฟ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมาก แล้วก็ตั้งกระทะเปิดไฟ น้ำมันประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ พอกระทะของเราเริ่มร้อน แล้วก็เอาหอมแดงเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป เริ่มที่เจียวหอมแดงก่อนค่ะ เจียวหอมแดง พอหอมเริ่มจะหอม พอหอมเริ่มสุกเริ่มจะหอม เราก็จะใส่เต้าหู้ เราใช้เป็นเต้าหู้ อันนี้นะคะ เต้าหู้สี่เหลี่ยม เนี่ยค่ะ พอประมาณไม่ต้องเยอะมากนะคะ โอเค ใส่เต้าหู้เสร็จแล้วผัดค่ะ ผัดต่อให้เต้าหู้เหลือง ให้เต้าหู้มันหอม ใส่กุ้งสดลงไปเลยค่ะ วันนี้เราได้กุ้งไซส์ใหญ่มานิดนึงนะคะ พอเราดูแล้วหอมแดงกับเต้าหู้เริ่มสุก เราก็จะใส่ไชโป๊ เราใช้เป็นไชโป๊เค็มนะคะ ไม่เยอะประมาณ1ช้อนกาแฟนะคะ แล้วก็กุ้งแห้งฝอย 1ช้อนกาแฟเช่นกันค่ะ จากนั้นผัดให้เข้ากัน เราก็เอาเส้นที่เราแช่ไว้เนี่ย ใส่กระทะลงไปเลย ใส่เส้นเสร็จแล้วปุ๊บ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องไม่ลืมคือต้องเติมน้ำเปล่าไปหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าจะได้ให้เส้นสุกนิ่ม จากนั้น เราก็ผัดให้เส้นเนี่ยอยู่ในน้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำจะแห้ง เส้นก็จะสุกพอดีเลย นี่ค่ะ ก็สังเกตไหมคะ น้ำแห้งแล้ว เส้นก็สุกแล้ว จะสังเกตเห็นเส้นนิ่มๆ ใส่ไข่ค่ะ ขั้นตอนต่อไป ไม่ต้องค่ะ น้ำมันไม่ต้องใส่แล้ว เราเพื่อสุขภาพเราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะ ใส่ไข่ไปเลยค่ะ ปึ้ง ตีไข่ให้แตกออกจากกันนะคะ แผ่ไข่สวยๆ หลังจากนั้นเอาเส้นมาโปะไข่เอาไว้ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้ไข่แห้งนิดนึง ระหว่างนี้เนี่ยของแจงจะใช้ถั่วลิสงป่นคั่วเนี่ยนะคะ ใส่เข้าไปคั่วอีกทีหนึ่งในกระทะ เพิ่มความหอม เราก็คั่วถั่วไปด้วยค่ะ ทิ้งไว้ หนูมองไม่เห็น โอเค ทีนี้ไข่แห้งแล้วใช่ไหมคะ กลับด้าน ฟืบ จากนั้นเทน้ำซอสใส่เลยค่ะ ซอสต้นตำรับพ่อแดงเนี่ย คอเลสเตอรอล 0% นะคะ เราเป็นผัดไทยเพื่อสุขภาพ ใครทำก็อร่อย ใครทำก็ได้ ใครทานก็อร่อย แล้วเราก็จะใส่ตัวถั่วงอกลงไปค่ะ ถั่วงอกที่เรามี จริงๆแล้วเราต้องใส่กุ้ยช่าย ผักกุ้ยช่ายไปด้วยนะคะ แต่พอดีตอนนี้เราหาไม่ได้ ทีนี้ผัดให้เข้ากันอย่างเดียวเลยค่ะ อย่าให้เส้นติดกัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ยค่ะ ได้กลิ่นหอมหรือยังคะ แม่แม่ป้าป้าทั้งหลาย
หอมมาก
หอมมากไหมคะ <laughs> เนี่ยค่ะ
ต้องลุกขึ้นมาดู
ใครก็ทำได้ เดี๋ยวเราจะ ใครอยากทำเราจะให้ทุกท่านลองมาทำได้เลยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ทีนี้เห็นไหมคะว่าเส้นเราจะไม่ต้องกลัวเส้นเละเลยนะคะ เราสามารถผัดแล้วก็ ยีได้ตามสะดวกเลยนะคะ ผัดให้คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเค ปิดไฟค่ะ เสร็จ กระบวนการผัดไทย
ใส่กุ้งแล้วเหรอ
ผัดไทยกุ้งค่ะ เรียบร้อยค่ะ บนกระทะ ให้ชิมคนละนิดพอนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมีอีกหลายเมนูเลยค่ะ เราก็จะใส่เป็น มะนาวค่ะ จริงๆอร่อยอยู่แล้ว ไม่ต้องบีบก็ได้ พริกป่นนิดนึง แล้วก็ถั่วงอกหน่อยนึงค่ะ วางด้านข้าง โอ้โห ถ่ายรูปเลยค่ะ นี่ค่ะ